ป๊าป๊าชูสูงเท้า ลงมามันได้นะ
ค่ะ มันจะเปียกเหรอ
มันจะเปียก
<laughs> ต้องถอดรองเท้าเหรอ ถอดไว้ข้างบนเหรอ
ว่าชุนเราใช้รองเท้า
อืม
นะดูในทะเลไม่ได้นะ
ทำไมล่ะคะ
ต้องอยู่ในเช้า
ต้องอยู่ในเท้าอยู่ในทะเลไม่ได้ ชลินยาเหยียบทรายได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ได้
<laughs> แล้วทรายเข้าเท้าได้ไหม
มันได้
ทำไมล่ะ เข้าไม่ได้เหรอ
ทำไมได้นะ
มันเป็นยังไงคะ ทรายเข้าเท้ามันเป็นยังไง
มันเป็น
มันเป็นแอะแอะเหรอ ชลินไม่ชอบเหรอ มันเจ็บเหรอ มันเจ็บมากเลยเหรอ
อันนี้อะไรก็
เข็มขัดค่ะ belt
แมวอะไรก็
เหมือนที่เชอรินใส่ไง seat belt อันนี้เป็น belt ค่ะ เอาไว้รัดไม่ให้กางเกงหลุด
ตัวอะไร
ใช่
เอฟตรงนี้นะ
ตัวอะไรนะ
Is this a starfish? ใช่ starfish ไหมคะ
ไม่ใช่ เราจะจมน้ำจุ่มไม่ได้นะ
<laughs> รองเท้าใครก็ไม่รู้ใช่ไหม จมมาข้างเดียวด้วย